นานำเว้าเรื่องหยังก็เว้าเรื่องง่ายๆนี่ล่ะเอาเรื่องสุขมาต่อสุขเอานี่ล่ะเฮ็ดจั่งใดมันสิสุข มันก็มีความคิดหมดนั่นล่ะคนเฮาก็เพิ่นว่าความเห็นนั่นล่ะ สัมมาทิฏฐิให้มันถูกนั่นนะ คันที่ถามนั่นนะคันที่ตั้งคำถามขึ้นว่า คนรวยนี่ เฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิ คนรวยเขาว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีความสุขนั่นนะเขาว่าให้มีเวลาอีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนั่นนะ <laughs> เห็นบ่ คันมันคนจนนี่โอ้ยคันมันมีเงินนี่ปั๊บโลดแม่นบ่ คนบ่มีเงินคันคนเจ็บคนไข้ว่าโอ้ยมันส่วงนี่มัน นั่นล่ะเด้เพิ่นว่าเด้ <laughs> คือบ้านเฮานี่แหละสิเฮ็ดกินเฮ็ดทานหยังแต่ละเที่ยนี่ก็คิด โอ้ยคันมัน ส่วงกว่านี้ไคกว่านี้ ก็สิได้เฮ็ดนั่นนะแต่น้อยๆนี่บ่อยากเฮ็ดนั่นนะ เฮ็ดเป็นให้มันเป็นวัตรเฮ็ดเป็นความเคยชินเพิ่นว่าเฮ็ดดูๆเฮ็ดดูๆก็เฮ็ดเรื่องนี่แหละสละเรื่องทาน เฮ็ดปัดกวาดจั่งซี้ล่ะทำความสะอาดวัดจั่งซี้ล่ะเพิ่นเพียงคือสอนพระเฮ็ดให้พระเฮ็ดให้โยมเบิ่ง เพียงคือทำความสะอาด จิตใจเฮามันสกปรกมันบ่สะอาดจั่งซี้นะ มันรกด้วยกิเลสตัณหา แนวใดมันบ่ถูกใจคือยัง คิดสิไปคิดคือโยมเนี่ยมันคิดได้บ่มันก็คนธรรมดาเนาะก็พระมันก็มาจากโยมเนาะ แม่นบ่ล่ะ พระอรหันต์เพิ่นก็มาจั่งซั้นคือกันนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ เกิดมาเกิดได้ไงมาเพิ่นก็มาจั่งซั้นนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่ทันได้เข้าเป็นโสดาบันเพิ่นก็เป็นพระโพธิสัตว์อยู่มาเพิ่นก็มาฝึกเอา เพิ่นก็หัดเอากว่าสิเป็นพระได้ก็ เพิ่นก็ว่ามาบวชอยู่นี่5 ปี 6 ปีซะก่อนเด้อมาอยู่นำครูบาอาจารย์ฝึกซะก่อน มาเรียนรู้เรื่องธรรมและวินัยนี่ธรรมและวินัยนี่มันเป็น จริงๆมันมีสองคำเนาะยาย ธรรมและวินัยนี่แต่ว่ารวมกันแล้วมันเป็นคำเอกพจน์ที่ยายเป็นคำหนึ่งคำนี่ เพิ่นเอามาฝึกหัดพัฒนาเฮ็ดให้เฮาเอาสุขมาต่อสุขนี่ เฮ็ด คันเฮาคิดเป็นนี่ฝึกหัดพัฒนาคันเฮานิ่งพอแล้วมัน ง่ายเข้าใจหมดทุกอย่างนั่นล่ะ เพราะว่าวัตรปฏิบัติเฮานี่มันก็มีทานศีลภาวนานั่นล่ะ หรือว่าศีลสมาธิปัญญาเฮ็ดให้มันมีฐาน คันเฮามีฐานเนาะ การ ใช้ชีวิตปกติธรรมดานี่มันเป็นวัตรของเฮาต้องให้ตื่นขึ้นมาต้องล้างหน้านั่นล่ะยายแม่นบ่ ล้างหน้าเข้าห้องน้ำมันเป็นวัตรเรื่องการใช้เพราะว่ามันหนักเพิ่นว่า แม่นบ่ล่ะยาย เพิ่นว่าขันธ์ห้านี่มันหนักแม่นบ่ภาระหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก มันบ่หนักจั่งใดเนาะดินน้ำลมไฟนี่มันเป็นภาระให้เฮาเด้ จะว่ามันเป็นบ่กะ เบิ่งเวียงเฮาบำรุงมันซุมื้อนี่ จักเอาน้ำเดี๋ยวก็กินน้ำเดี๋ยวก็บำรุงดินเดี๋ยวก็ บำรุงไฟ จั่งซี้ล่ะ เวลาหนาวก็ผ้าห่มมาห่มตอนย่อนคือว่าซั่น
ขาดดินก็บ่ได้ ขาดน้ำก็บ่
ทะนุถนอมมันว่าซั่น แต่ขนาดบำรุง บำรุงมานี่มันก็ยังเอาบ่อยู่เลย เรื่องเจ็บเรื่องไข้เรื่องเป็นนี่เนาะ
ก็เป็นมา
จั่งซั้นแหล้ว เฮายังบำรุงรักษามันคักตั๊ว แต่ปานนี้มันก็ยังบ่ มันยังสั่งมันบ่ได้ บอกมันบ่ได้ว่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าอันนั้นอันนี้ มันน่ะสั่งมันบ่ได้จักอย่าง มันมีอำนาจของมันเนาะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป คันเฮาสร้างความเข้าใจจั่งซี้ มันก็เริ่มสิมา เริ่มเข้าใจอารมณ์ อารมณ์ที่มันดึงเฮาไปนั่นน่ะ จั่งเมื่อวานนี้เว้าเรื่องอารมณ์ที่มันมาตั๋วเฮานั่นน่ะ มาซ้ำ มาหยอก เพื่อให้เฮาไปนำ ดึงไปนำเฮานั่น พวกกิเลสตัณหา พวกหยังหมู่นี้ เฮาก็มาคอยฝึกเรียนรู้โดยการแบ่งปันนี่ล่ะ การทาน การให้แบ่งปัน การรู้จักรักษาศีล รักษาศีลก็คือการมารวบรวม สำรวมระมัดระวังนั่นล่ะ สำรวมบ่แม่นพอเด้ ต้องระมัดระวังพร้อม คือบ้านเฮาน่ะ ฟ้าวบ่ไวแหม ภาษาบ้านเฮาเนาะ ยังย่างหยองอยู่แต่ว่างไปหาของนั่นของนี่ ล้มคุบล้มภาพแหม <laughs> ฟ้าวบ่ไว เพิ่นว่าสำรวม บ่ระมัดระวังน่ะนะ
จับอันนี้
นั่นน่ะ ตำหน้าตำหลังเพิ่นว่า สวกหน้าสวกหลัง มันเป็นนั่นน่ะ ศีลเนี่ยเพิ่นเอามาสำรวมไว้เรื่องปากกับเรื่องการกระทำของเฮานั่นน่ะ ปาก เรื่องการกระทำกับเรื่องวาจาของเฮานั่น สองอย่าง แล้วการภาวนาฝึกมันจะเพาะปัญญา ตัวสุดท้ายคือปัญญานั่นน่ะ มันได้มีองค์ประกอบของมัน ยอดของมันจริงๆ เฮาก็อยากได้ปัญญากันเบิดสุผู้สุคนน่ะ อ้าว ขอโมทนาบุญเนาะ ให้ข้อคิดมื้อละเล็กมื้อละน้อยไป เสริมบุญบุญญาบารมีเฮาไป